ชาวราศีพฤษภครับกับเรื่องที่ควรโฟกัสเป็นพิเศษนะครับในช่วงสัปดาห์นี้นะฮะ ดวงชะตาตั้งแต่นะครับวันที่ สี่ถึงสิบ นะครับเดือนสิงหานะฮะ เพื่อนครับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่มีอะไรที่ต้องทำหลายอย่างนะครับดาวหลายดวงไปมันไป ให้น้ำหนักนะครับในเรื่องของกิจกรรมที่ทำแล้วมีความสุขแล้วอะไรที่มันค้างคาคาใจ อะไรที่มันติดติดขัดขัดนะครับกิ๊กกิ๊กกักกักนะฮะเอามาทำเอามาเคลียร์เอามาจัดการ มันมีเกณฑ์สำเร็จนะครับได้แห่งการเจรจาเด่นได้แห่งการพูดคุยเรื่องสำคัญหรือว่ามีความคืบหน้าในภารกิจที่เราทำ ถือว่าเป็นเป็นด้วยดีนะอะไรที่เราแบบตั้งใจนะครับ ทีนี้ฮะสิ่งหนึ่งที่เราเห็นเด่นชัดข้อหนึ่งคือเรามีภาระ บางอย่างเพิ่มเติมนะครับมันเป็นสัปดาห์แห่งการสะสาง งานเก่าด้วย แล้วก็บางทีมีเรื่อง บิลต่างๆค่าชำระต่างๆอะไรพวกนี้นะครับหรือว่าค่าใช้จ่ายทั้ง จำเป็นแล้วก็ค่าใช้จ่ายใหม่นะฮะมันมีค่าใช้จ่ายใหม่เกิดขึ้นนะครับช่วงนี้เพื่อนๆจะโหลดใน เรื่องของ ภารกิจเยอะหน่อยนะครับเราก็ต้องจัดสรรดีอะไรต้องทำก่อนหลังแล้วก็อะไรที่ ยังไม่จำเป็นนะครับก็เบรกเบรกเบาๆนะฮะคือถ้าเราวางแผนดีๆอะไรที่ควรทำก่อนหรือว่าอะไรที่มันเร่งด่วนนะครับมันจะเบา งานจะเบาสัปดาห์นี้มันจะ แก้ปัญหาเรื่องสำคัญได้ง่ายขึ้นนะครับฉะนั้นวางแผนดีๆแล้วก็ประการต่อมานะครับระยะเนี้ยมันมีคนเข้าใจผิดนะครับ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆบางคนนะเป็นพฤษภที่ไม่สนใจนะฮะก็เข้าใจผิดก็เข้าใจผิดไปฉันจะเป็นอย่างนี้นะฮะหรือบางพฤษภบางคนต้องอธิบายก่อนนะครับฉะนั้นแล้วแต่สไตล์แล้วแล้วกันแต่ว่าอย่างน้อยทำอะไรให้ชัดเจน นะฮะแล้วก็มีเรื่องอะไรที่แบบต้องรีบเร่งก็รีบหาคนมาช่วยได้ก็หานะครับ คือเราไม่จำเป็นว่าจะต้อง ทำอะไร เรียกว่าต้องง่ายๆคือผมนึกถึงอย่างมันเป็นรู้ไหม ช่วงนี้นะครับ ถ้าเราทำงานตาม step นะครับทั่วไปอ่ะโอเค อันนี้จะมันจะมีโอกาสทำไม่ทันนะครับ ดังนั้นช่วงนี้อะไรที่มันยังไม่จำเป็นหรือใช้เวลาที่มันเสียเวลา ตัดตัดทิ้งนะฮะแล้วก็ทำอะไรที่มันเนื้อๆนิดนึงนะครับอะไรที่มันแบบจำเป็นนะฮะ นี่แหละผมดูเรื่องเวลาช่วงนี้หรือว่าสัปดาห์นี้มีเรื่องของการแข่งกับเวลานะครับ อะไรที่ดีบ้างครับสัปดาห์นี้มีเรื่องการพูดคุยนะฮะการพูดคุยเจรจาติดต่อต่อรอง การซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนสำเร็จ เรื่องดีๆต่อมาคือเรื่องของปัญหานะฮะมันจะแก้ปัญหาเรื่องสำคัญสำคัญได้ เรื่องดีต่อมาเรื่องของการเจรจานะฮะถ้าจะต้องเจรจาเรื่องสำคัญเรื่องอะไรที่เราอยากให้มันรุ่ร่วงได้ด้วยดีฮะก็สำเร็จเสร็จสิ้นด้วยดีนะครับเรื่องอ่าต่อมาคือเรื่องของการหมุนเงินนะครับโอ้ช่วงนี้ค่าใช้จ่ายผมบอกตอนแรกนะครับว่าช่วงสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่รายจ่ายมันมาทั้ง รายจ่ายจำเป็น รายจ่ายส่วนตัว รายจ่ายที่ต้องถูกบังคับอยู่แล้วนะครับว่าต้องชำระนะครับตามเวลาต่างๆแล้วก็รายจ่ายที่คาดไม่ถึงนะครับมีเข้ามาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะเป็นอุปสรรคก็คือเรื่องของรายจ่าย ฉับพลันรายจ่ายต่างๆนะครับมุมดาวต่อมานะครับระยะนี้มีโอกาสอะไรใหม่ๆมาให้คว้าไว้นะฮะเผื่อเพื่อนๆมีโอกาสอะไรที่คิดอยากทำอยากไปอยากเคลียร์อยากแก้อยากจัดการโอเคสามารถทำเคลียร์แก้จัดการได้ด้วยดีนะครับ มุมดาวต่อมานะฮะเพื่อนๆฮะ ที่ผมนึกถึงอย่างว่า ช่วงนี้ถ้าจำเป็นต้องขอความช่วยเหลือจากใครฮะก็สามารถพูดคุยได้นะครับ ช่วงนี้มีดีมีดีที่ปากนะครับวาจาการเดินทางการแก้ปัญหาการเจรจาการทำเรื่องยากๆให้มันง่ายเนี่ยครับผลลัพธ์ผลงานต่างๆเอาจริงๆถือว่าน่าพอใจมีโอกาสได้เจอคนที่ไม่เจอกันมานานหรือได้คุยกับคนที่ไม่ได้คุยกันมานานนะครับรวมถึงบางทีได้ไปในที่ที่เราไม่ได้ไปมานานนะฮะจังหวะดาวมันเด่น มุมดาวต่อมาครับระยะนี้มีดวง เกี่ยวกับการแก้ปัญหาให้คนอื่นนะครับคือมีใครนั่นแหละ เราเป็นประเภทแบบ พฤษภนะฮะมักจะมีคนเอาเรื่องปัญหาต่างๆมาเล่ามาระบายให้ฟังดังนั้นเราก็จะเป็นหนึ่งใน คนที่เขาเดือดร้อนแล้วก็นึกถึงนะฮะมันก็จะเหนื่อยๆหน่อยนะครับไม่เป็นไรฮะถ้าดูจังหวะดาวไม่ได้เสียหายเพราะนั้นช่วยได้ก็ช่วยนะครับแต่ช่วยไม่ได้หรือถ้าช่วยแล้วเดือดร้อนเราเดือดร้อน เราก็ เลือกที่จะช่วยนะครับเห็นไหมฮะการโฟกัสในช่วงนี้มันเหมือนกับเราต้อง save ตัวเองในเขาไว้นะครับ save ตัวเองไว้ก่อนนะฮะอย่าเพิ่งทำอะไรเสี่ยงๆนะฮะแล้วอะไรที่ไม่มั่นใจอย่าเพิ่งรีบทำนะครับ มีมุมดาวต่อมาครับการเดินทางฮะช่วงนี้มีการเดินทาง สั้นๆนะฮะมีโอกาสเดินทางปุบปับฉับพลันเลยเรียกว่ามีการเดินทางที่คาดไม่ถึงหรือมีแผนได้ไปในที่ที่บางทีเราก็ไม่คิดว่าจะได้ไปก็ได้ไปนะฮะฉะนั้นช่วงนี้การเดินทางค่อนข้างจะ เยอะหน่อยนะครับ ไม่ใช่ว่าเดินทางมีสายสองแบบครับเดินทางจริงกับเดินทางทิพย์เดินทางทิพย์ก็คือ ไม่ได้ไปไหนฮะแต่ว่ามีการคุยทั้งวันนะครับมีอะไรให้ทำทั้งวันนะครับยุ่งกับคนนั้นไปทำกับคนนี้คุยคนนี้ประสานงานคนโน้นเนี่ยคือมันจะเป็นเรื่องราวในช่วงสัปดาห์นี้เป็นเรื่องยุ่งๆนะครับแต่ภาพรวมผลลัพธ์ต่างๆถือว่าน่าพอใจนะฮะดวงแฟนช่วยเหลือได้ แต่อย่างที่บอกว่าช่วงนี้ดวงแฟนช่วยเราได้โดยตรงเพียงแต่ว่าเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องส่วนตัวมีปัญหาเรื่องอะไรที่ค่อนข้างหนักใจของเขานะฮะฉะนั้นเพื่อนๆให้กำลังใจหรือเติมพลังใจเขาหน่อยก็ดีเพราะว่า ดูช่วงหลังเขาจะหนัก นะครับหนักหนาสาหัสในภารกิจในสิ่งที่เขาต้องรับผิดชอบเยอะเหมือนกันนะครับตัวนี้คือสิ่งที่เราช่วยได้นะครับ เนี่ยจำเป็นสำคัญใครโสดช่วงนี้ชอบใครคุยได้ครับคุยสานต่อความสัมพันธ์ได้นะฮะ แถมมันมีดวงเดินทางฉับพลันไว้เพื่อนเตรียมการนิดนึงฮะอาจจะมีเหตุให้เดินทางปุบปับฉับพลันนะครับไปที่ที่เราไม่คาดคิดเหมือนกันนะครับในช่วงสัปดาห์นี้นะฮะแล้วก็มันมีดวง ผมเรียกว่าผู้ใหญ่เมตตานะครับ เอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครนะครับมีโอกาสสำเร็จสูงหรือมีโอกาสได้ไปไหนที่เราอยากไปนะครับ ภาพรวมสังเกตฮะดูโดยรวมทั้งหมดนะฮะมีเรื่องดีๆมากกว่าเรื่องไม่ดีนะครับแล้วก็มีโอกาสอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นในช่วงนี้ด้วยนะครับแล้วก็มีดวงเกี่ยวกับผู้ใหญ่เมตตาบางทีจะวานให้ท่านช่วยหรือขอร้องให้ท่านเมตตาบางเรื่องโอเคสำเร็จนะครับอยู่ใกล้หัวหน้าผู้ใหญ่เจ้านายผู้ดีๆด้วยเนี่ยท่านดีมากนะครับ ต่อมาเรื่องของเลขมงคลครับสอง แปด สาม เจ็ดเลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลขหนึ่งสีครับมีสี เขียวนะครับมีสีเหลืองนะฮะมีสีส้มนะฮะแล้วก็มีสีดำนะครับส่วนสีที่เลี่ยงหรือมักไม่ค่อยใช้นะฮะคือสี ม่วงนะครับแล้วก็นะครับในช่วงนี้ครับ สีที่ เลี่ยงนะครับไม่ใช่ม่วงแล้วนะครับอันนี้สำคัญกว่าสีเทานะครับ <laughs> เทามัน เหมือนเป็นกาลีของช่วงสัปดาห์นี้นะฮะมันชัดกว่านะครับเป็นสีเทานะต่อมาครับเรื่องของ วันนะครับวันที่ดีนะครับมีวันอาทิตย์นะครับอาทิตย์หน้านู้นนะอ่าไม่ใช่อาทิตย์วันนี้นะครับอาทิตย์แล้วก็วันศุกร์แล้วก็วันพุธนะครับวันที่ติดไข่วันพฤหัสนะครับฮวงจุ้ยโชคลาภเคลียร์นะครับต่างๆคือห้องครัวครับให้โล่งให้โปร่งให้สะอาดตาเท่าที่ทำได้นะฮะอะไรที่หมดอายุก็เอาออกไปนะครับมันเป็นจุดกระตุ้นโชคลาภครับโชคดีครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ